สวัสดีครับผมวันนี้พามาพบกับพี่ใหญ่นะฮะที่เพิ่งได้มาคือแบบ ทำไมถึงเรียกพี่ใหญ่ เพราะว่า มันเล่มใหญ่แล้วบึกบักมากๆนะครับแข็งแรงทนทานประมาณว่าพกไปที่ไหนนี่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยฮะเพิ่มความมั่นใจไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็ไม่ได้นำให้ไปมีเรื่องกับใครนะครับ แต่ ความหมายของผมคือแบบ เนี่ยคือมันแบบมันใหญ่เต็มมือฮะแล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่า มันมั่นใจในการใช้งานนะครับว่ามีดเล่มนี้จะเอาชีวิตคุณรอดได้แน่นอน จะทำให้ชีวิตคุณรอดได้แน่นอนนะครับไม่เหมือนมีดที่ใช้งานทั่วไปแล้วแบบ คือแบบถ้าเกิดเหตุจนตัวจริงๆเนี่ย ตอนสู้เนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบเพราะว่ามีดอาจจะหักหรือว่าอาจจะหลุดมืออย่างเงี้ยแต่อันนี้แบบบึกบัก นะตัวนี้ครับเป็น Cold Steel นะครับ Made in ไต้หวันนะครับชื่อรุ่นจะเป็น Code Four ครับ Code Four นะครับ Code Four เนี่ยมีหลายใบมีดนะครับมีทั้ง ใบทันโตะอย่างตัวนี้มีทั้งใบ spear point มีทั้งใบ clip point โอ้ หลายรุ่นนะครับแต่ราคาจะอยู่เท่ากันหมดนะครับคือราคาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ ผมเช็คล่าสุดที่ร้านดีๆในนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านนะครับ ผมก็เป็นลูกค้าร้านเขาอยู่นะครับอ่าราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย กว่าบาทนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ผมทำจำราคาแน่ชัดไม่ได้นะครับแต่ขึ้นไปเรท สี่พัน แล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนมันอยู่แค่ สองพัน กว่า สามพัน นะครับ เอาเรื่องนะครับตัวนี้ผมได้มามือสองนะครับตัวนี้ยังหาซื้อได้นะครับตอนนี้ร้านดีๆในก็ยังมีของอยู่ ครับส่วนร้านอื่นๆไม่แน่ใจนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มามือสองนะครับ ความยาวด้ามจับตอนพับเก็บนะครับเดี๋ยววัดให้ดูก่อน อ่า เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากรู้ว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณห้านิ้วนิดๆนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับนี่นะ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วส่วนใบมีด ใบมีดยาวประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ สามจุดหก นิ้วนะครับโดยประมาณ สามจุดหก นิ้ว นะครับ สามจุดหก นิ้ว ก็ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในบรรดามีดของผมเลยนะครับเพราะมันโหดมาก ถ้าเป็นคนนี่แบบก็คือแบบ พร้อมบวกนะฮะเป็นคนตัวใหญ่ๆพร้อมบวกตัวใหญ่ๆเป็นแนวหน้าเป็นตัวแท้งของทีมเลยอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ Cold Steel Code Four นะครับ ด้ามจับเป็นโลหะนะครับ โลหะเดี๋ยวผมดูก่อนนะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นสแตนเลสสตีลนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะ เอ่อน่าจะเป็นสแตนเลสสตีลนะครับอันนี้ผมเดานะผมไม่มั่นใจถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ นะส่วนระบบเปิดเนี่ยเป็น thumb stud ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับเปิดได้แต่ว่าจะออกแบบมาสำหรับคนมือขวาซะมากกว่านะครับ เพราะตัว stud จะสูงกว่าเห็นไหม ตัว stud จะสูงกว่านะครับ ตัวฝั่งนี้จะสั้นกว่านะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยมีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตนะครับ ตรงนี้ อ่าคลิปเหน็บสามารถย้ายฝั่งได้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ผมได้มามือสองเนาะมันไม่มีคลิปสำหรับมือซ้ายนะครับ เนี่ยถ้ามันแถมมาในกล่องเนี่ยมันจะมีคลิปสำหรับฝั่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้คลิปสำหรับฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ถ้าย้ายไปฝั่งนู้นมันก็จะเป็นแปลกๆหน่อยนะครับ มันก็จะ โค้งขึ้นอย่างนี้นะฮะ ก็จะดูตลกๆหน่อยนะครับ เวลาเปิดใช้งานเนี่ยก็เปิดได้เลยนะครับ เปิดง่าย บักนี่ฮะ เสียงดังปึก นะเอาเรื่องนะฮะ ใบมีดเป็นใบทันโตะนะครับกึ่งหยักด้วย โอ้โห โคตรโหดนะฮะ ใช้คำว่าโคตรโหดเลยฮะ ตัวสัน ด้ามมีดเนี่ยจะมี jimping ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ jimping ถี่นะครับ เป็นห่างๆหน่อยนะครับไว้สำหรับรองนิ้ว แล้วก็เป็นโค้งขึ้นไปอย่างนี้ ออกแบบมาได้โคตรดีฮะ ใช้คำว่าออกแบบมาได้โคตรดี ด้ามจับก็จับถนัดมือนะครับ มีร่องนิ้ว เป็นสองร่องตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีกาดนิ้ว แล้วตรงโคนนี้ก็ ผมชอบมากเลยมีดที่โคนมีด มีพื้นที่ที่ไม่มีคมตรงนี้นิดนึงเนี่ย มันจะทำให้เรา มั่นใจเวลาพับเก็บนะครับ อย่างนี้เวลาพับเก็บมันจะโดน โดนโคนที่ไม่คมก่อนนะครับ ถ้าเราเอานิ้ววางไว้อย่างนี้นะ เห็นไหมฮะ มันจะปลอดภัยนะครับ เนี่ย ที่ผมสังเกตที่มันมีเลยอ่ะ ไอแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในมีดของ Cool Steel กับ Spyderco นะครับ แบรนด์อื่นก็มีบ้างแต่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ แต่ Spyderco กับ Cool Steel เนี่ยเขาจะชอบทำมาแบบนี้ทำให้เวลาเก็บปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระบบล็อกของเขาเป็นระบบ back lock นะครับ เนี่ยใช้สันโลหะหนา โคตรหนาเลยเดี๋ยวบัตรให้ดู ในการ ล็อกใบมีดไว้กึ่งกึ่งมีดใบตายเลยนะฮะตัวนี้ ปึกบัก เดี๋ยวดูก่อนกี่มิลนะครับ ประมาณ เกือบเกือบจะสี่มิลนะครับ น่าจะประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับ โหดมากนะครับ แข็งแรงบึกบักแน่นอนนะครับ เวลา ปลดล็อกก็กด ตัว ระบบ back lock เนี่ยกดสันมันเนี่ยลงฮะแต่ต้องกดลงจนสุดนะครับ ถ้ากดแค่นี้มันไม่ลงนะครับ เห็นไหม เพราะว่าเขาทำระบบล็อกมาดีนะครับ ต้องกดจนเกือบจนสุดนะฮะเนี่ย ซึ่งมันแข็งมากนะครับ ดูจากนิ้วโป้งผมได้นะครับเป็นระบบล็อกที่โคตรแข็งเลยฮะของ Cold Steel เห็นไหม <laughs> แม่งเป็นรอยเลย นะฮะข้อดีของมันคือ <laughs> มันก็ปลอดภัยนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันปลดล็อกยากนะครับ ต้องกดจนเจ็บนิ้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับร่องเขามันจะลึกนะครับร่องตรงนี้ นี่ทำให้มั่นใจได้ว่าแม่งแข็งแรงนะครับ พี่ใหญ่จะตัวจริงเลยนะฮะ โคตรสุดนะฮะ ถ้าผมชมแบบอวยมากเกินไปก็ขออภัยนะครับ ผมชอบจริงนะครับ มันแข็งแรงจริงๆนะฮะ สมราคามันจริงๆนะครับ ที่ราคาเรทปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ สี่พัน นะครับ อ่า แล้วก็วัสดุใบมีด ผมลืมบอกไป ใบมีดเป็นทรงทันโตะเนาะ คมกึ่งหยักนะครับ เอาไว้ตัดเชือกตัดอะไรที่เหนียวๆนะครับ ตรงนี้ อ่า ใบมีดเป็น เอส สามสิบ วี นะครับ เอ่อ เอส สามสิบ เอส สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ ก็เป็นเหล็กเกรดแบบเกรดขั้นสูงของเขาเลยแหละ ที่ว่าไว้ใช้งาน แบบระดับคนมีตังก็ใช้กันนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีตังใช้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อกันหน่อยนะครับ ความคมรักษาคมได้แบบสุดยอดมากๆ แล้วก็ข้อเสียของมันเลยคือรับคมยากด้วยนะครับ รับคมยาก เนี่ยแถมเป็นใบ ทันโตะอย่างนี้ยิ่งแต่รับคมยากนะครับ ต้องรับแบบสองจังหวะนะครับ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นใบกึ่งหยักนี้ด้วยนะครับ แต่มันก็แลกมากับมันรักษาคมนานครับ แทบไม่ต้องรับคมเลยครับ ใช้งานไปปีสองปีเนี่ยใช้ไปได้เลยยาวๆนะครับ สวยจริงนะครับ ผมได้มาสภาพนี่ค่อนข้างจะใหม่มากเลยนะฮะ ยังไม่ได้เก็บงานทำความสะอาดนะครับ พวกแบบคราบสนิมอะไรนิดหน่อยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปมีเวลาว่างจะไปนั่งขัดนั่งทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ คมเนี่ยยังเป็นคมเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับ เงาวับแวบ สุดจัดมาก นะฮะ แล้วก็ ตัวน็อต มีมาให้หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้สามตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองตัว แล้วก็เป็นหมุดนะครับ เป็นหมุดสำหรับระบบ back lock ของเขานะครับ ประมาณนี้คลิปเหน็บนะครับ คลิปเหน็บพิมพ์โลโก้ Cold Steel นะครับ เป็น stainless steel นะครับ นะมี Cool Steel นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นมีดที่เราจะฝากผีฝากไข้ได้เลยนะครับ อ่า อ่า เห็นจะเห็นว่ามันเป็นมีดเล่มใหญ่อย่างนี้ก็จริงนะครับ แล้วก็ด้ามจับเป็นโลหะด้วย บางท่านอาจจะคิดว่ามันหนักหรือเปล่าอย่างนี้ครับ จริงๆมันไม่ค่อยหนักนะครับ สำหรับผมนะ พกในกระเป๋าเกงยีนก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับ อยู่ในระดับแบบกลางๆนะครับ กลางๆไม่ได้หนักมาก นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญคือตัวมันบางนะครับ เห็นไหมตัวมันบาง เวลาพกกับกระเป๋ากางเกงยีนเนี่ย มันก็พอดีนะครับ ลุกนั่งจะทำอะไรกิจกรรมอะไรก็ ไม่ได้รู้สึกเกะกะอะไรมากนะครับ ถือว่าออกแบบมาดีมากเลยนะครับ แต่เวลาชักออกมาใช้งานเนี่ย คนข้างๆเนี่ยตกใจเลยฮะ เพราะเล่มมันใหญ่นะฮะ แถมเป็นใบทรงนันโตะเนี่ยมันจะดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ เนี่ย <laughs> มันจะดูน่ากลัวนิดนึง นะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ อาจจะมี คนรีวิวไว้เยอะอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าอยากเอามาให้ชมกันนะครับว่า มันน่าใช้งานจริงๆนะครับ ตัวนี้กับ Cool Steel รุ่น Code โฟร์ นะครับ มีหลายใบมีดให้เลือกใช้นะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งนะ ถ้าแนะนำก็ซื้อพวกใบมีดที่มันเป็นทรง clip point ทรง spear point ดีกว่า นะครับ ถ้าใช้งานเราเอาไปใช้งานนะ เพราะว่ามันจะลับคมง่ายกว่านะครับ แล้วก็ซื้อเป็นคมเรียบนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบเป็นคมกึ่งหยักอย่างนี้ก็ สุดแล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันลับคมยากหน่อย ครับ ข้อดีก็คือมันเอาไว้ตัดอะไรเหนียวได้ง่ายนะครับ ส่วนใบทันโตะก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปไหมก็ เหมาะอยู่แต่ไม่ถึงกับที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะลับคมยากแล้วมันก็ไม่ใช่ใบมีดที่เป็นท้องโค้ง เวลาเราหั่นซอยอะไรมันจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานอย่างเช่นปาดซองขนมหรือว่า เปิดกล่องพัสดุทั่วๆไปอย่างเงี้ย ตัดโน่นนี่นั่นเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับเวลาจวนตัวใช้ต่อสู้เนี่ย ฮะมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ามีดทรงอื่นๆนะครับ เพราะว่า ทรงทันโตะเนาะออกแบบมาเพื่อสำหรับตัดเฉือนผ่าน กล้ามเนื้ออยู่แล้วนะครับ อันตรายมากๆนะครับทรงแบบนี้สร้างความเจ็บปวด ให้กับ ผู้ที่โดนจิ้มเข้าไปเนี่ยเยอะนะครับ เยอะเลย ประสิทธิภาพเขาเนี่ยโหดร้ายมากนะครับ เนี่ย reverse grip ก็ถนัดมือนะครับ สุดจริงนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ อาจจะไม่ได้รีวิวเจาะลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเอามาให้ดูกันว่า มันสวยนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยครับ ส่วนท่านใดที่จะไปซื้อตามก็ไปซื้อที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านดีๆไนท์หรือว่าร้าน ขายมีดทั่วๆไปนะครับ ลองไปถามดูนะครับ ว่าเขามีรุ่นนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้มามือสอง นะครับ ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะปล่อยหรือเปล่า ถ้าปล่อยก็ จะลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ J เว้นวรรคแล้วก็ธงชัยนะครับ ส่วนในกลุ่มก็พันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ที ซี นะครับ เข้าไปในกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรจะมีแจกมงแจกมีด อะไรเงี้ยกับเวลาผมลงขายของผมก็จะลงในกลุ่มนั้นก่อนนะครับ สมาชิกตอนนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย คนแล้ว นะครับ สวยงามเดี๋ยวดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวไปเอาไปเก็บทำความสะอาดหน่อยนะ เลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ สวยงามมาก โชคดีนะครับ ที่ผมได้มาเป็นคลิปฝั่งขวาพอดี ผมถนัดขวาเนาะ ถ้าได้คลิปฝั่งซ้ายมานี่แบบซวยเลยฮะ <laughs> ซวยเลย ก็ประมาณนี้นะครับ กับ Cold Steel Code โฟร์ นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ หรือมีข้อติชมอะไรก็ บอกกันได้ บอกกล่าวกันดีๆนะครับ เราไม่ได้รู้จักกันนะครับ ไม่ต้องเม้นแบบเอาพูดภาษาบ้านๆอะไรไม่ต้องเม้นกวนตีนนะครับ บอกกล่าวกันดีๆได้นะครับ กับ ถ้าจะเม้นโชว์ภูมิโชว์ความรู้อะไรเงี้ยครับ คือหาแหล่งข้อมูลมาแล้วก็ รบกวนเกิดจากการใช้งานของท่านจริงๆนะครับ อย่าเอามาแต่ในคลิปนะครับ นะฮะผมเคยเจอมา บ้างนะครับ ไม่ได้เจอมาเยอะอย่าง มาเถียงกับผมนะครับ แต่ข้อมูลคุณนี่คือหามาจากในเน็ตกับในคลิปอย่างเดียวนะครับ คุณไม่ได้เอามาจากการใช้งานจริง อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับ ไม่เอานะครับ คือเหมือนแบบรู้แต่ทฤษฎีแต่ว่าปฏิบัติจริงไม่ได้เรื่องอันนี้ก็ไม่เอานะครับ อย่างผมเองอ่ะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับ แต่ เรียกว่าอะไรล่ะ อันไหนที่ผมรู้ผมก็บอกรู้ อันไหนผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้นะครับ ผมจะไม่พยายามตอบมั่วเด็ดขาดนะครับ อันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันใช้ดีนะฮะ อย่างระบบล็อกนี้เนาะ ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของมีดพับนะครับ Black Rock ผมว่ามันใช้ดีแข็งแรงสุด ผมก็บอกว่ามันใช้ดีแข็งแรงสุดสำหรับผมนะ แต่ท่านใดจะมองว่าระบบอื่นเป็นยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ จะว่าของใครดีกว่าไม่ดีกว่าก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่อันนี้เกิดจากการใช้งานของผมเองนะครับ ผมว่าระบบล็อกตัวนี้ดีสุด นะครับ รองลงมาก็อาจจะเป็นพวก compression lock ของของ Spyderco หรือไม่ก็เป็นระบบ frame lock อะไรอย่างงี้ฮะ ก็แล้วแล้วแต่ มีดนั้นๆด้วยนะครับ มันแล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นเป็น Black Rock เหมือนกันแต่แข็งแรงไม่เท่ากันก็มีนะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับ อยู่ที่ความรู้สึกของผู้ใช้งานจริง นะครับ อย่างผมผมรู้สึกยังไงผมก็บอกอย่างนั้นนะครับ ไม่เอาทฤษฎีนะครับ ถ้าจะมาเถียงกันแบบนั้นไม่เอานะฮะ ไม่น่ารักนะครับ นะตามนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านใด มีความรู้จากการใช้งานจริงอยู่แล้ว อย่างเช่นมีดเล่มนี้ท่านใดที่ว่าเขามีใช้งานพี่ๆมีใช้งานอยู่แล้ว แล้วอยากจะเสริมส่วนไหน อยากจะให้ข้อมูลความรู้ผมส่วนไหนก็ สามารถบอกได้นะครับ บอกได้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าอันนั้นผม ผมจะไม่เถียงเลย เพราะว่าเกิดจากการใช้งานของพี่ๆจริงๆนะครับนะแต่ถ้าแบบมาลอยๆอย่างนี้ไม่เอานะฮะ ก็ นิดนึงนะครับบ่นนิดนึงบ่นนิดนึงนานๆทีมาทำคลิปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปก็ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม